เอ๊ะ ยางแท่นเครื่อง
อันนี้ลูกค้าต้องการเครื่อง เอ โอ ห้า ซี นะครับ อันนี้สภาพป้ายแดงรื้อให้ลูกค้าสดๆเลย อันนี้รื้อจากหัวให้ลูกค้าเลยครับ เอ โอ ห้า ซี สองร้อยสิบ แรง สภาพรถป้ายแดง